โอ้ ไม่มีคนเลย โอเควันนี้เป็นวันหยุด ปีใหม่ วันที่เท่าไหร่นะทีม
สามสิบ
เออใช่วันนี้วันที่สามสิบ <clears throat> เราจะมาขับรถเล่นในเมืองกัน ว่าบรรยากาศวันหยุดจะเป็นยังไงโอ้ นี่รถอะไรวะ
ฮอนด้าคันเดิม
Honda
ล้านเจ็ด
อะไรนะ ซี อาร์ วี เหรอใช่ไหม
อะไรไม่รู้เจ็ดเจ็ดสักอย่าง
ซี อาร์ วี อาร์ เอส เออ
เออพี่จำได้ไงวะ
<laughs> ในเมืองเลยอ่ะมันจะมี แลมโบอยู่คันหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เฮ้ยเหยียบอะไรฮึบ หลบได้ <laughs> บรรยากาศของเมืองเลยตอนนี้ โอเค วันหยุดรถก็จะเยอะๆหน่อยแหละ แต่รถเยอะ แต่ก็จะดูล้างๆหน่อยๆ ทีมถ่ายอะไรอ่ะ อ๋อ ทีมเห็นไงวะ เฮ้ย แลมโบว่ะ อันนี้ขอไม่พูดชื่อเจ้าของรถก็แล้วกัน แกสงวนสิทธิ์ไว้ โอ้โห โคตรสวย ดู <laughs> โอ้โห โคตรสวย ดูดิ ดูดิ รถตู้บัง โอ้โห สวยมาก ดู งามมาก เพิ่งพูดเมื่อกี้ เป็นบุญตาเลย มองกี่รอบก็สวย ทีมเห็นได้ไงวะ ในทีมถ่ายคลิปไว้เหรอ ขอดูหน่อยสิ เอ้ยดูไม่ได้ตอนเนี้ย ขับรถอยู่ เดี๋ยวโดนดราม่า เปิดเอาบรรยากาศข้างนอก โอ้แสบตา ไม่มีคนเลย มันจะโล่งๆหน่อย
เส้น ได้ได้
พอหอมปากหอมคอ อันนี้เป็นหอนาฬิกาของ จังหวัดเลย ไม่รู้เห็นไหมกล้องเนี่ยโอ้ยเหี้ยกล้องชนในหลังคารถ <laughs> มันดึงมากไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ที่รวบได้ก็ดึง
<laughs> โอ้วงเวียน ทำไมวงเวียนทำมาเปียกอย่างนี้เนี่ย สมชื่อแล้ววงเวียนน้ำพุ โอ้ คานเป็นเต่าเลยเจอน้ำ <laughs> ทำไมไม่ในเมืองเลยมันจะเป็นยังไง โอเคยังไงก็ฝาก ติดตามผมด้วยนะครับผม ต้องพูดอะไรต่อไหมวะ
กดไลค์กด
ปิดคลิปปิดคลิปปิด
ไป